ปีมะแม สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแม หลังจากเข้าสู่เดือนเมษายน หรือผ่านช่วงวันสงกรานต์ไปแล้วนั้น เกณฑ์ชีวิตดวงชะตาต่างๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดในปีมะแม จะมีเรื่องราวผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย และจะมีเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น จะมีเรื่องราวหรือมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ผู้ที่เกิดในปีมะแมจะต้องระวัง แต่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีมะแม ปีที่กำลังจะมาถึงนั้น จะมีเรื่องที่โดดเด่นอยู่สองอย่าง ด้านการงานและด้านการเงิน ซึ่งถือว่าสองอย่างนี้โดดเด่นกับผู้ที่เกิดในปีมะแมอย่างมาก โดดเด่นกว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา แต่ในช่วงที่เกณฑ์ดวงชะตากำลังดีนั้น ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ระวังเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้น มีอยู่สองเรื่องคือ หนึ่ง เรื่องสุขภาพ สอง ให้ระวังโดนหลอกให้เสียทรัพย์ ซึ่งปีที่กำลังจะมาถึง ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ระวังสองเรื่องที่จะเกิดขึ้นให้มากเป็นพิเศษ ด้านการงาน การงานของผู้ที่เกิดในปีมะแม สำหรับคนที่กำลังมองหางาน หรือคนที่กำลังตกงาน ช่วงนี้มีโอกาสจะได้งาน แต่ยังไม่ใช่งานที่ผู้ที่เกิดในปีมะแมรออยู่ อาจจะเป็นงานที่คนในครอบครัว หรือคนรู้จักแบ่งงานมาให้ทำ เพื่อที่จะหารายได้ หรือเพียงพอในการใช้จ่ายภายในแต่ละวัน ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม อดทน รอให้ผ่านพ้นช่วงเดือนเมษายนไปก่อน ผู้ที่เกิดในปีมะแม จะได้ทำงานที่ตัวเองรอคอย หรือเป็นงานที่ตัวเองรักและถนัดในงานนั้นๆ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ หรือมีการนัดสอบนัดสัมภาษณ์ จากงานที่ผู้ที่เกิดในปีมะแม เคยสมัครทิ้งไว้ในอดีต และจะมีการเริ่มงานใหม่ในสถานที่ใหม่ๆค่อนข้างชัดเจนแน่นอน เรื่องงานของผู้ที่เกิดในปีมะแม หากงานในส่วนใดที่มีการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำประกันต่างๆ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ดูเอกสารดูรายละเอียดต่างๆในสัญญาให้ชัดเจน และให้เข้าใจเพื่อป้องกันการเสียเปรียบและเสียรู้ต่างๆ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแมตรวจสอบเอกสารต่างๆอย่างรอบคอบที่สุด เพื่อป้องกันการมีปัญหาต่างๆในอนาคตได้ ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงครึ่งปีแรกไปแล้ว ดวงการงานของผู้ที่เกิดในปีมะแม จะอยู่ในช่วงขาขึ้น งานการต่างๆจะราบรื่น ไม่เกิดอุปสรรคเท่าไหร่นัก คิวงานต่างๆ หรือออเดอร์งานต่างๆจะคึกคักเป็นพิเศษในช่วงครึ่งปีหลัง จะทำให้ผู้ที่เกิดในปีมะแมทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ ด้านการเงิน สำหรับการเงินของผู้ที่เกิดในปีมะแม ที่ผ่านมาช่วงต้นปี การเงินของผู้ที่เกิดในปีมะแมนั้น ค่อนข้างผันผวนอยู่ตลอด หามาได้เท่าไหร่ ก็เอาออกมาใช้ตลอด มีค่าใช้จ่ายยิบย่อยตามมามากมาย ทั้งค่าใช้จ่ายของตัวเองและค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว ซึ่งบางครั้งอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เงินขาดมือ หมุนเงินไม่ทัน ช่วงครึ่งปีแรกนี้ การเงินของผู้ที่เกิดในปีมะแม จะยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่ นอกจากรายจ่ายที่เป็นปัญหาของตัวเองและครอบครัวแล้ว อาจจะมีญาติที่ใกล้ชิด ไม่ว่าจะฝั่งของสามี หรือฝั่งของภรรยา จนทำให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม รู้สึกเครียดและค่อนข้างที่จะลำบากใจ ซึ่งค่าใช้จ่ายช่วงครึ่งปีแรกของผู้ที่เกิดในปีมะแม ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควร แต่หากผ่านช่วงครึ่งปีแรกไปแล้ว ดวงการเงินของผู้ที่เกิดในปีมะแม จะพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด เปรียบจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะมีโอกาสได้จับเงินก้อน อาจจะได้มาจากการขายมรดกเก่า ขายที่ขายทาง หรือได้ปิดการขายสินค้า หรืองานโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ ทำให้การเงินช่วงครึ่งปีหลังของผู้ที่เกิดในปีมะแมนั้น ค่อนข้างที่จะดีมาก ด้านโชคลาภ โชคลาภปีนี้ของผู้ที่เกิดในปีมะแม ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ไม่ถึงกับโดดเด่นมากนัก การเสี่ยงโชค การซื้อลอตเตอรี่ มีโอกาสถูกรางวัลบ้าง แต่ก็อาจจะลุ้นเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าผู้ที่เกิดในปีมะแม อยากจะมีโชคลาภ อยากมีดวงที่จะรับทรัพย์ ให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ไหว้สักการะบูชา ศาลพระภูมิ ศาลตายาย และศาลเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ภายในบ้าน ซึ่งดวงชะตาด้านโชคลาภก็จะมีเกณฑ์ในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะปีนี้ดวงของผู้ที่เกิดในปีมะแม จะถูกอุ้มชูอุปถัมภ์โดยพระภูมิเจ้าที่ และตายายเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งคอยคุ้มครอง คอยอุปถัมภ์อยู่ หากมีการสักการะบูชาอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม พบเจอโชคลาภตลอดทั้งปี ข้อควรระวังสำหรับคนที่เกิดในปีมะแม จะมีสองเรื่องที่คนที่เกิดในปีมะแมจะต้องระวังคือ หนึ่ง เรื่องสุขภาพ สอง ระวังโดนหลอกให้เสียทรัพย์ หนึ่ง เรื่องสุขภาพหรือปัญหาสุขภาพ สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะแม ขอให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุต่างๆ ระวังการลื่นล้ม ระวังกระดูกจะแตกหรือหักจากการเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง หากผู้ที่เกิดในปีมะแมคนไหนที่มีโรคประจำตัว ให้ระวังโรคประจำตัวกำเริบ ควรจะเตรียมยารักษา และควรตรวจสุขภาพประจำปีทุกครั้ง สอง ระวังโดนหลอกให้เสียทรัพย์ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ระวังการทำสัญญาต่างๆ การมอบอำนาจ การเซ็นค้ำประกัน หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญา ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ตรวจสอบ ตรวจเช็ค รายละเอียดต่างๆให้ละเอียดให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขได้ในอนาคต ขอให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม ควรจะพิจารณาในการที่จะช่วยเหลือใคร หรือว่าคนไหนที่ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นตามนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ก็เป็นการวางแนวทาง การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ